นะครับ พอราคามันขึ้นไป
สวัสดีค่ะทุกๆคน
ค่าเฉลี่ยอะไรก็แล้วแต่ครับ เพื่อความเชื่อมั่น
เป็นกำลังใจให้กัน
มั่น
ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม
นั้นแรงซื้อแรงขายมันมาจากสิ่งที่เรา
ขอบคุณค่ะ พาทุกๆคนมาชม
ทั้งหมดนี้นี่คือความเชื่อมั่น
มาย้อนยุคค่ะ
การ
สมัย
เพราะนั่นแหละครับ
นานมาแล้วค่ะทุกวันนี้สิ่งราวนี้
มากมายราคาไม่ว่าจะ เป็นลักษณะของการ
บางคน เด็กรุ่นใหม่ๆ
ผมได้บอกแล้วว่าการ
อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ
การ
วิถีการใช้ชีวิตของพื้นบ้านค่ะ
ทรัพย์มัน แต่ว่าราคาในการ
สมัยเก่าแก่นานมาแล้ว ทุกวันนี้
ความ
แทบจะไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ
ว่าราคา
วิถีพื้นบ้าน วิถีชาวบ้าน
ราคาที่น่า
ของใช้ต่างๆ
น่าขาย เพราะก็คือแรงที่ส่งกันออกมานะครับมันก็มาในรูปแบบ
ที่คนรุ่นเก่าแก่เก็บ
แท่งราคา ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนบาร์ชาร์ต
ไว้ อ่า อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง
สารพัดสารเพ
มี
อะไรพวกนี้นะครับ
ได้มีชมค่ะ
อย่าง ผลลัพธ์จากความ
อ่า อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะคะ
ถ้ามันความ ชนะก็คือความเชื่อมั่นฝั่งซื้อชนะ
อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
แดงนี่แหละความเชื่อมั่นฝั่งขาย
วิถี
นะครับ
ชุมชนวิถีพื้นบ้าน
ตอนนี้ก็คือ fundamental ของมันจริงๆ
ที่ผ่านมา
fundamental ของราคาจริงๆเพราะคุณเคยเห็นว่า
น่าจะหลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ
ใน
บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถที่จะ
ใน
อ่า
สัญญาณ indicator สารพัด
มีให้เห็นในทุกๆวันนี้ค่ะ
ครั้งเทคนิค
ของใช้
ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยนะครับ
ในครัวเรือนหรือหลายๆอย่าง
กว่าทาง
ที่เปลี่ยนไปค่ะ
การวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐาน
มันเปลี่ยนไปเป็นบางอย่างค่ะ แบบนี้ค่ะ แต่ก่อนใช้เกวียนเป็นพาหนะ เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่อง
เพราะเนี่ยนะครับก็คือ
ยนต์เครื่องจักรมาใช้แทนค่ะ
ว่า การวิเคราะห์ทาง นะครับ
ก่อนเนิ่นนานมาแล้ว จะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เกวียนค่ะ
การวิเคราะห์ ความ การวิเคราะห์ความเชื่อมั่น
นี่คือทุกวันนี้ก็ไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ
เราสามารถเอาหลักฐานใดๆก็ตาม
หลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปกับทุกๆคน
ใจได้ เช่นหลักฐานทางสัญญาณเทคนิคใช่ไหมครับมาประกอบความ ว่าว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับสัญญาณเทคนิคได้หรือแม้กระทั่ง พื้นฐานจริงๆเนี่ย
ของใช้
ใช้เทคนิคใดๆครับก็มา
วิถีพื้นบ้าน
มั่นทางทางฝั่งของ สัญญาณ ฐานได้ใช่ไหมครับทาง ได้นะครับเพราะก็คือสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแค่นี้ นะครับ
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกๆคน
ใหญ่ๆมากมายร้อยแปดพันเก้าสุดท้ายมันก็ มาที่เรื่องของความเชื่อมั่นซึ่งเป็น หลักของ psychology ใช่ไหมจิตวิทยา นั่นแหละ ถ้าคุณเข้าใจ ก็จะ รอดปลอดภัยดี นะครับ แต่ถ้าคุณยังดื้อดึงดึงดันคิดว่าบนโลกใบนี้เนี่ยนะครับมันจะมีสัญญาณ
คลิปนี้ต้องลาทุกๆคนไปก่อนค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกัน สวัสดี